สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วครับ อ้นสายวิ่งนะครับกับช่องสายวิ่งฟิชชิ่งนะครับ วันนี้จะพาน้าๆนะครับ นี่ มาออกหมายนะครับ ออกหมายเป็นคลองน้ำชลประทานครับ เผื่อมี ชะโดจรมานะครับ แต่รู้สึกว่าแม่คอกก็จะเยอะนะครับไปไม่ต้องพูดมากนะครับเดี๋ยวเราไปลงหมายกันเลยครับ นั่งรอแม่คอกนะครับน้าๆครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวลองตีดูนะครับ จะตีถึงไหม ตามครับตามครับ เอาตึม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 ไม่ตึมครับตามครับตามตาม ตามนะครับ เป็นคลื่นยาวมาเลยครับ ไม้แตก ไม้นี้โยนพลาดครับ โยนตกตรงกลางเลยครับน่าจะพาลูกเข้าป่าอีกแล้ว อุตส่าห์นั่งรอนะครับเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ตีไม้แรกตามมาเลยนะครับ โอ้ อย่างโหดครับ แต่ไม่กัด โอ้นี่อยู่นี่ครับ คอกแตกมาเลยครับ ตีไปใส่ป่าบัวครับ คอกแตกไปคนละฝั่งนะครับตอนนี้ครับ เดี๋ยว ต้องยืนรอแม่มันครับว่าแม่มันจะขึ้นตรงไหนครับ นี่นะครับนานาครับ แม่มันจะขึ้นตรงไหนครับคอยดูครับ พลาดนะครับนานาครับตีใส่แบบกลาง คอกเลยครับ ดึงมาแม่หนีไปเลยครับ ตีเข้าป่าบัวนะครับโดนบัวพอดีเลยฮะ รอตั้งนานกว่าจะเข้า มาเสียทีแค่โยน เหยื่อนะครับ ไปติดกับใบบัวนะครับแล้วโยกนะครับ ไม่หายเลย เดี๋ยวรอครับ โอ้ย เรียบร้อยเลยครับนานาครับ น่าจะไม่ตามนะครับคอกนี้ครับ พลาดไม้เดียวไปเลย ตีไม้แรกแม่จะเอานะครับ ไม้ที่สองตกกลางป่าบัว น่าจะตื่นเข้าป่าบัวไปแล้วครับ เกาะเหยื่อไปเกาะกับบัวนะครับ ก็สายกลับมามันติดนะฮะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าแม่มันขึ้นตรงไหนครับ โอ้ยแม่ยังอยู่กับฝูงครับ แม่มันยังอยู่กับฝูงนะครับนะครับ แม่ยังอยู่กับฝูงนะครับ โอ้มันตามเหยื่อมาใกล้ๆเลยครับ ตามเหยื่อมาแต่มันไม่กัดครับ มาขึ้นโชว์ต่อหน้าเลยครับ นี่ครับขึ้นตรงหน้านี่เลยครับ ตามเหยื่อมานะครับ แล้วก็ดูแม่มันจะขึ้นปากตรงไหนครับ แม่ ก็ดูแม่มันจะขึ้นปากตรงไหนครับ แล้วเปลี่ยนเหยื่อครับ เลยครับใจร้ายสุดๆครับ ไม่อยู่นะครับไม่อยู่นะครับกัดโดนหางครับไม่อยู่ครับ เอาละครับ อุ้ยหางขาดเลยครับนะครับ หางขาดเลยครับ หางขาดเลยครับ เดี๋ยวเอาไอ้หางขาดนี่เลยครับ กัดหางขาดเลยนะครับ ตามมากัดใกล้ๆเลยครับกัดหางขาดเลยครับ ก็ดูว่าหางขาด จะมี action ได้ตัวไหมครับ แต่ action เนี่ยหายแน่นอนแต่ว่าจะได้ตัวไหมครับ แล้วก็เปลี่ยน โอ้ action หางมันขาดไปแล้วครับ กัดหางขาดเลยนะครับ ตามมากัดใกล้ๆครับหางขาดเลยครับ เปลี่ยนเหยื่อตัวใหม่แล้วนะครับ เอาหางไปกินแล้วนะ โอ้ ต่อหน้าต่อตาเลยครับ อยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ครับโอ้ยป๊อกครับไม่ใช่แม่มันนะครับ แต่ไอ้ป๊อกนะครับ ไอ้ป๊อกกัดนะครับโอ้ย ไม่ใช่แม่ ไม่ใช่แม่คอกนะครับอันนี้ไอ้ป๊อกนะครับ ไม่ไอ้ป๊อกมันหลบอยู่ตรงนี้ครับ หลุดพอดีครับ ได้ป๊อกไซส์รูกว่านะ ป๊อกนะครับตัวนี้ป๊อกนะครับ เดี๋ยวตามมาแม่เราตามมาแม่คอกครับ ไอ้ป๊อกมันกัดก่อนนะครับ ยังไงแม่มันยังขึ้นอยู่เลยครับ ดีนะเหยื่อไม่พัง ยังตีได้ต่อ ไอ้ป๊อกกัด ไม้นี้ป๊อกกัดครับ โอ้ ไอ้ป๊อกมันกัดก่อนนะครับ ไปแล้วล่ะครับ ไม่น่าเลยป๊อก ผิดคิวไอ้ป๊อกมันมากัดก่อนนะครับตอนที่ตีไปตอนแรกแม่มันไล่ตามมาเลยนะ แม่คอกขึ้นอยู่ไกลๆนะครับ ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวย้ายตามครับ นี่ครับยังอยู่ครับ อยู่เหลี่ยมนี้ครับ ไปครับเก็บของย้ายตามไปก่อนครับ โอ้โหหมาก็พอหมา โอ้โห เอาเข้าไป หมาวัดครับ ชาติหมาจริงๆ คอกยังอยู่ใต้ใบบัวนี่นะครับเดี๋ยว จะเอาแม่คอกไอ้ป๊อกมันมากัดก่อน เราตามครับตามแม่คอกนะครับนะครับ นู่นไปขึ้นไกลๆแล้วครับ อันนี้น่าจะคอกไหมเดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ เปลี่ยนใช้ เหยื่อของพลทัวครับ ไม่ขึ้นแล้วครับไปแล้วครับ แม่คอกตัวใหญ่นะครับ นู่นอยู่กลางน้ำครับกัดกันครับ คอกกัดคอกครับ น่าจะไปแล้วล่ะครับ แป๊บเดียวเองครับ พาลูกหนีเลยครับ วันนี้ไม่แห้วแล้วครับนะครับ ยังไงก็ได้ป๊อกขึ้นมาครับตัวหนึ่งครับ ครับ วันนี้ถึงเวลาแล้วครับ เวลา ที่จะต้องไปทำภารกิจอย่างอื่นนะครับ ครับ วันนี้ได้ ไซส์เล็กนะครับ ไม่เป็นที่ต้องการที่จะทำอาหารได้นะครับเดี๋ยว ผมจะปล่อย น้องเขากลับสู่คืนธรรมชาตินะครับ ไปแล้วครับ วันนี้ขอนะครับจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากน้าๆนะครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆของผมด้วยนะครับครับสวัสดีครับ